สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือดีสลาตันณแดนใต้ทีวีภูมิภาคของไทย PBS พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับในยุคข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนนั้นต่างเรียกร้องการมีส่วนร่วมและเสรีภาพของการแสดงความคิดเห็นจึงก่อให้เกิดปรากฏการณ์ในสังคมไทยและพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือการเติบโตของสื่อทางเลือกไม่ว่าจะเป็นวิทยุชุมชนเว็บไซต์วารสารหรือหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะครับที่เป็นช่องทางในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารรวมทั้งบอกเล่าเรื่องราวของตนเองไปยังผู้คนและสังคมภายนอกให้ได้รับรู้ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็ถือเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วของสื่อทางเลือกประเภทต่างๆโดยเฉพาะหลังจากเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบตั้งแต่ปี 2547 เป็นต้นมาสื่อทางเลือกประเภทต่างๆนั้นได้เติบโตขึ้นเป็นเงาตามตัวไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หนังสือพิมพ์หรือทีวีออนไลน์ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แม้จะมีการเติบโตของสื่อทางเลือกอย่างสื่อเว็บไซต์วิทยุชุมชนทีวีออนไลน์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อนำเสนอมุมมองที่แตกต่างที่ทำให้ผู้บริโภคมีโอกาสเลือกรับรู้ข้อมูลมากขึ้นโดยเฉพาะในปัจจุบันที่คนทำสื่อเริ่มขยายวงกว้างเป็นภาคประชาชนมากยิ่งขึ้น เพื่อนำเสนอประเด็นทางสังคมและนำเสนอเป็นความคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงในมุมมองของคนในพื้นที่
Hari ini kita ada majlis hari Perayaan Hari Media untuk Kedamaian ya, iaitu barang siapa yang
เมื่อวันที่ 27 และ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เครือข่ายสื่อภาคประชาสังคมชายแดนใต้ ก็ได้จัดงานขึ้นมางานหนึ่ง ชื่อว่ามหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ ปาตานี ซึ่งจัดขึ้นที่คณะวิทยาการสื่อสาร มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ก็เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ทำงานซึ่งกันและกัน รวมทั้งทบทวนบทเรียนและความเคลื่อนไหวในรอบ 10 ปีสถานการณ์ความรุนแรง 1 ปีกับการเจรจาสันติภาพนะครับ และทิศทางการเคลื่อนไหวคู่ขนานกับกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้
เครือข่ายสื่อภาคสังคมชายแดนใต้นะครับ ซึ่งเป็นการสร้างตัวตนของกลุ่มเครือข่ายสื่อในพื้นที่ และก็เป็นการสร้างสนามการทำงานร่วมกันระหว่างสื่อในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ทบทวนความรู้และการเคลื่อนไหวในรอบ 10 ปีสถานการณ์ความรุนแรง
ในที่ผ่านมา เราเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น
ทีนี้ที่ผ่านมานี้เราสามารถกำหนดทิศทางข่าวได้ในบางส่วน
ใน 1 ปีสนามการเจรจาสันติภาพ
นี่คือที่มาของการ
พร้อมเรียนรู้ทิศทางการเคลื่อนไหว
ร่วมกันช่วยกำหนดทิศทางสื่อสารจากคนข้างใน
ของกระบวนการสันติภาพก้าวต่อไป
ที่ตลอดระยะเวลา
คือวาระสำคัญของการจัดงานมหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้
10ปีที่ผ่านมาเนี่ย 10 ปีของความรุนแรง
ปาตานี
ประชาชนผู้รักสันติ ที่ต้องการให้เกิดสันติภาพ และที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเพื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าสันติภาพ
ชาสังคมเนี่ยนะคะมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยน
มหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปาตานี นับเป็นการสร้างพื้นที่เ
Rakyat yang tinggal di dalam pada PSU Patani hadir.
พื่อการเรียนรู้และการ ทำงานร่วมกันของภาคประชาสังคมกับชุมชนในระดับพื้นที่ เพื่อสื่อสารเรื่องราวจากคนในพื้นที่สู่สังคมไทยและนานาชาติ
สื่อทางเลือกได้มีตัวตน แล้วก็เขาสามารถหาบทบาทตัวเอง จนกระทั่งเขาสามารถกำหนดวาระข่าวสารว่า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องชายแดนใต้คนต้องพูดอะไรบ้าง จนสามารถผลักดันเรื่องกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้ได้ แต่พอครบรอบ 10 ปีชายแดนใต้แล้วว่าเป็น 1 ปีกระบวนการสันติภาพที่มีการริเริ่มการพูดคุยเนี่ยเราจึงปักหมุดหมายใหม่ให้วันที่ 28 กุมภาพันธ์เนี่ยเป็นวันสื่อสันติภาพ และต่อไปนี้เนี่ยไอ้กระบวนการสื่อสารของสื่อและภาคประชาสังคมเนี่ยก็จะเป็นกระบวนการที่กลายเป็นโครงข่ายเพื่อไปหนุนเสริมกระบวนการสันติภาพให้เดินหน้าต่อไปได้ งั้นพอเป็นปีที่ 4 เนี่ยมันจึงเป็นปีที่ปักหมุดหมายแล้วก็สร้างความหมายใหม่ขึ้นมานะคะ
สั้นนะคะ เกี่ยวกับการพูดคุยในก่อน
กิจกรรมของมหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปาตานี มีทั้งเวทีสัมมนาทางวิชาการ และการนำเสนอผลงานจุดยืน
ก็คือ
วิถีคิด และเครื่องมือต่างๆ ในการทำงานของเครือข่ายสื่อทางเลือกในพื้นที่
งาน 2 วัน 2 วันวันที่ 27 28 เนี่ยเราแบ่งธีมก็คือว่าวันที่ 27 เนี่ยจะเป็นวันที่เป็นการทบทวนบทบาทของสื่อภาคประชาสังคมใช่ไหมคะ พอธีมของวันที่ 2 เราจะพูดเรื่องกระบวนการสันติภาพเป็นหลัก จากนั้นเนี่ย จะมีเครือข่ายภาคประชาสังคมที่เราเรียกว่า คณะทำงาน คนในเพื่อสร้างสันติภาพซึ่งเป็นการรวมตัวของภาคประชาสังคม 80 กว่าคนจากหลากหลายองค์กรเนี่ยเขาได้ ทำเวิร์กช็อปอย่างเข้มข้นนะคะที่จะทำเป็นข้อเสนอเชิงนโยบายเสนอว่ารัฐไทยขบวนการภาคประชาสังคมเนี่ยควรจะต้องทำอย่างไรบ้างและมีโครงสร้างในการพูดคุยเนี่ยอย่างไรบ้างเพื่อให้กระบวนการสันติภาพเดินหน้าต่อไปได้ข้อเสนอชุดนี้เนี่ยจะเป็นข้อเสนอที่เสนอต่อสังคมไทยด้วยเพื่อที่จะทำให้กระบวนการสันติภาพชายแดนใต้เนี่ยกลายเป็นวาระแห่งชาติให้ได้เป็นข้อเสนอถึงทุกฝ่ายเขาไม่ได้เสนอถึงคนอื่น เขายังเรียกร้องตัวเองว่าในหมู่ภาคประชาสังคมเองเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างหนักด้วยเพื่อไม่ให้เรื่องกระบวนการสันติภาพของเรื่องการพูดคุยเนี่ยไปผูกขาดที่ภาครัฐหรือเข้าที่ขบวนการแต่คนในพื้นที่ซึ่งเป็นหัวใจหลักเลยที่จะต้องพูดมาว่าข้อเรียกร้องหรือความต้องการคนในพื้นที่คืออะไรแต่ไฮไลท์ของงานช่วงบ่ายเลยเนี่ยนะคะจะมีเครือข่ายองค์กรผู้หญิงเด็กภาคประชาสังคมเนี่ยประกาศเจตนารมณ์ขอให้มีการปกป้องคุ้มครองเด็กและผู้หญิงที่ภาคที่ช่วงหลังเนี่ยถูกกลายเป็นเป้าโจมตี
เครือข่ายช่างภาพชายแดนใต้นำเสนอภาพถ่ายจากช่างภาพและประชาชนทั่วไปที่ได้ส่งภาพถ่ายเข้าร่วมจัดนิทรรศการสาธารณะบันทึกแห่งทศวรรษ 10 ปีไฟใต้ร้อยภาพแห่งการเปลี่ยนแปลง
เรื่องราวที่เราตั้งคอนเซปต์ไว้นะฮะตอนที่เรารวบรวมภาพเนี่ยจะเป็น100ภาพ10 ปีในการเปลี่ยนแปลงครับผมซึ่งจะเป็นเรื่องราวของการบันทึกภาพที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในช่วง เกิดเหตุการณ์ปีแรกจนถึงณวันนี้มีความเปลี่ยนแปลง อะไรบ้างทั้งเชิงบวกและเชิงลบ
เครือข่ายผู้หญิงภาคประชาสังคมชายแดนใต้นำเสนอเรื่องเล่าและนิทรรศการเสียงของความหวังประสบการณ์บอกเล่าของผู้หญิงผู้สูญเสียผู้ได้รับผลกระทบจากความรุนแรงในมิติต่างๆที่พลิกความทุกข์แห่งตนกลายเป็นพลังในการช่วยเหลือผู้อื่นให้ลุกขึ้นสู้และกำหนดชะตากรรมของตนเอง
คือทางเครือข่ายผู้หญิงนะคะ นอกจากเราทำงานสร้างสันติภาพในพื้นที่แล้วนะคะ สิ่งสำคัญคือเราทำงานสื่อสารด้วยค่ะ สื่อสารไปยังคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะคะ คือทางเครือข่ายผู้หญิงงานหนึ่งก็คืองานสื่อสารแล้วก็งานเปิดพื้นที่ของคนกลุ่มต่างๆค่ะ เราเปิดพื้นที่กับใครบ้าง เราเปิดพื้นที่กับกลุ่มผู้ต้องขังคดีความมั่นคง เราเปิดพื้นที่กับผู้หญิงได้รับผลกระทบ เราเปิดพื้นที่กับ ข้าราชการที่ระดับบริหารระดับนโยบายค่ะเปิดพื้นที่กับคนทุกกลุ่มไปทำสารเสวนาคนทุกกลุ่มเพื่อจะบอกว่าสันติภาพแบบไหนที่คนในพื้นที่ต้องการแล้วเราจะอยู่ร่วมกันได้ยังไงวันนี้เครือข่ายผู้หญิงออกมาบอกเลยค่ะว่าเราข้อการเป็นตัวกลางเป็นข้อต่อสำหรับทุกฝ่ายค่ะเพื่อสร้างสันติภาพในพื้นที่เราไม่ท้อกับความรุนแรงที่ผ่านมาเราจะทำแล้วก็ทำมากขึ้นค่ะยิ่งเกิดความรุนแรงเท่าไหร่เครือข่ายผู้หญิงต้องยิ่งทำงานมากขึ้นค่ะเพื่อให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ค่ะ
โดยบอกอย่างชัดเจนในเอกสารชิ้นนั้นว่า BIN ไม่ได้ต้องการที่จะแบ่งแยกดินแดนนะคะพูดคุย
นอกจากนี้
ที่อาจารย์สมัชชาจะได้พูดถึงเรื่องการรายงานข่าวนะคะ
ยังมีการเสวนาในหัวข้อ เสียงของเหยื่อและความชอบธรรมในกระบวนการสันติภาพ
ดิฉันคิดว่าการ มีกระบวนการที่ยินยอมว่าจะพูดภายใต้
รวมทั้ง การร่วมมือกับสำนักสื่อสาธารณะ สถานีโทรทัศน์ไทย PBS และคณะวิทยาการสื่อสาร จัดเวทีสร้างแรงบันดาลใจ จุดประกายให้ผู้หญิงในพื้นที่และเครือข่ายต่างๆ ตระหนักถึงบทบาทการเป็นนักข่าวพลเมือง ที่คนเล็กคนน้อยลุกขึ้นมาสื่อสารเรื่องราวของตน เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงต่อสังคม
ในงานครั้งที่ 4 ของสื่อสันติภาพซึ่งเปลี่ยนชื่อจากสื่อประชาสังคมมาเป็นสื่อสันติภาพนี่นะฮะแล้วก็มีบางส่วนอาจจะไม่ได้เข้ามาเนี่ย มันเห็นการเติบโตนะฮะของสื่อ ประชาสังคมของชายแดนใต้ชัดเจนมากแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นส่วนสำคัญที่จะสร้างการเรียนรู้ให้กับพื้นที่อื่นด้วยว่าสุดท้ายปลายทางแล้วการสื่อสารมันไม่ใช่เรื่องของพวกผมที่นั่งอยู่สองคนนี้มันเป็นเรื่องของทุกคนที่ต้องเข้ามามีส่วนสื่อสารแล้วก็ที่สำคัญคือในเชิงแนวคิดเนี่ยมันเห็นว่าเราก็รวมพยายามจะรวมทุกส่วนเนี่ยเข้ามาทำงานด้วยกันมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับภาคสังคมนะฮะผมว่าแม้กระทั่งภาครัฐเองก็ตามเนี่ยก็เข้ามาทำงานด้วยกันได้ภายใต้แนวคิดเรื่องการสื่อสารเพื่อสันติภาพตรงนี้นะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่มันมาประกอบด้วยก็คือเรื่องของการนำเสนอภาพไม่ทราบเห็นภาพชัดไหมนะคะ
สถานีโทรทัศน์นะคะซึ่งก็มีบทบาทหลักในการที่จะ
สำหรับเวทีเสวนาเพื่อนำเสนอความรู้และสะท้อนการรายงานข่าวกระบวนการสันติภาพชายแดนใต้
กำหนดวาระทางสังคม
รวมทั้งถอดบทเรียนและชี้ทิศทางร่วมกันเพื่อประคับประคองให้กระบวนการสันติภาพเดินหน้าต่อไป
ความขัดแย้ง เราได้เรียนรู้อะไรเราได้ปรับตัวอะไร ใน การสื่อสารนะคะในสถานการณ์แบบนี้แล้วมีข้อจำกัดมีข้อเสนอใหม่ๆอย่างไรบ้างกับในช่วง1 ปีของกระบวนการสันติภาพ
การรายงานข่าวและการปฏิบัติการสื่อข่าวแบบแรกนั้นนะคะหรือแบบสายล่างนั้นนะคะแบบถนนสายล่างนั้นจะเป็นการรายงานที่เน้นแต่เรื่องราวของความขัดแย้งนะคะแล้วก็เน้นไปที่การต่อสู้ของสองฝักสองฝ่ายในความขัดแย้งนะคะในขณะที่อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาเสนอขึ้นมาก็คือว่าการรายงานข่าวแบบที่เป็นเส้นทางยกระดับนะคะซึ่งอันนั้นก็จะเป็นการรายงานข่าวความขัดแย้งที่ เน้นเรื่องราวที่นำไปสู่กระบวนการสันติภาพให้มากขึ้นนะคะแล้วก็พยายามที่จะแปลเปลี่ยนความขัดแย้งให้นำไปสู่ทางออกในการแก้ปัญหาในอย่างไรก็ตามในช่วงหลายปีหลังมานี้นะคะหลังจากที่เกิดสถานการณ์ความรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นเนี่ยนะคะมันก็มีเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างนะคะที่อาจจะทำให้เรื่องของความคาดหวังต่อสื่อกระแสหลักเรื่องของปัญหาต่างๆของสื่อกระแสหลักที่มันนำเสนอกันมากขึ้นในช่วงหลังเนี่ยนะคะก็อาจจะลดลงแล้วก็เริ่มหันมาริเริ่มในการพัฒนาสื่อภาคประชาสังคมมากขึ้นนะคะเราเห็นได้ว่าในพื้นที่เนี่ยมีการก้าวข้ามจากความเป็นเหยื่อมาสู่ความเป็นพลเมืองที่มีศักยภาพในการสื่อสารมากขึ้นนะคะแล้วก็สร้างบทบาทของตัวเองในการที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างสันติภาพนะคะซึ่งอันนี้เราถือว่าจะเป็นกลไกที่สำคัญของวารสารศาสตร์เพื่อสันติภาพในอนาคตนะคะ
ในช่วงตั้งแต่เกิดเหตุรุนแรง 10 ปีของ จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยก็มีโอกาสทำงานอยู่ในสถานีโทรทัศน์นะคะซึ่งก็มีบทบาทหลักในการที่จะกำหนดวาระทางสังคมตั้งแต่ยุคของ ITV นะซึ่งก็เกิดมาพร้อมกับเรื่องของเหตุความรุนแรงซึ่งตอนนั้น ITV ก็ถือเป็นสื่อกระแสหลักทีวีที่ให้ความสำคัญกับข่าวจังหวัดชายแดนภาคใต้มากที่สุดนะคะแล้วก็พอยุคช่วงหนึ่งที่ สถานการณ์เกิดความรุนแรงขึ้นในยุคปี 47 48 49 ใช่ไหมคะก็เป็นธรรมดาที่นักข่าวส่วนกลางก็จะลงมาให้ความสำคัญกับข่าวในพื้นที่เพราะเป็นสถานการณ์ที่รุนแรงอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าโครงสร้างของสื่อกระแสหลักหรือโครงสร้างของทีวีจะให้ความสำคัญกับข่าวที่เป็นสถานการณ์นะคะถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้นก็จะมีการระดมกำลัง สภาพกำลังของสถานีโทรทัศน์ของเราเนี่ยลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะรายงานเกาะติดสถานการณ์นั้นๆในทุกๆเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคใต้เรื่องของเหตุการณ์สึนามิอันนี้คือปัญหาในเชิงโครงสร้างของสื่อกระแสหลักในบ้านเราโดยเฉพาะสื่อทีวีนะคะ
หลังจากเกิดเหตุที่มีการ วิสามัญคุณมรอโซไปข่าวส่วนใหญ่ของสื่อกระแสหลักอย่างหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยก็จะลงข่าวว่าโอ้ไปแล้วแกนนำ RKK ในที่สุดก็จับได้มี list เต็มไปหมดเขาว่าข้อหาเป็นอะไรแต่ว่ารายงานเรื่องนี้สิ่งที่ทำแตกต่างก็คือให้เห็นว่าเนี่ยค่ะจากเหยื่อสู่แกนนำเพราะฉะนั้นก็คือว่าบอกที่มาที่ไปว่าการที่คุณมรอโซเนี่ยผู้ชายคนนึงเนี่ย มาจับอาวุธแล้วก็สู้หรือว่าก่อเหตุความไม่สงบมันมีที่มาที่ไปมันไม่ใช่ว่าคนคนหนึ่งอยู่แล้วก็อยากจะมากราดยิงใครเล่นๆนะคะซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ย ถามว่าสื่อกระแสหลักนำเสนอจริงๆก็อาจจะมีนำเสนอบ้างประปรายแต่ว่ามันยังไม่มากเท่ากับเรื่องของการที่บอกว่าวันนี้เกิดเหตุที่นั่นวันนี้เกิดเหตุที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นสกู๊ปเรื่องนี้เนี่ยก็นับว่าเป็นการที่จะให้ภาพลึกมากขึ้น
มันมีการเปลี่ยนโมเดล นะคะมันเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราอาจจะยังเปลี่ยนยังไงจากประสบการณ์ของทุกท่านที่เล่ากันมานะคะก็คือว่า มันไม่ได้มีลักษณะบนลงล่าง นะคะจากศูนย์กลางมาข้างนอก 100% แบบเดิม หรือ 150% แบบเดิมนะคะคือ บุคลิกหรือคุณสมบัติตรงนี้มันเริ่มเปลี่ยน นะคะจากล่างขึ้นไปข้างบนจากรอบนอก เข้าไปกำหนด นะคะวาระกำหนดพื้นที่ให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
การเกิดขึ้นของวันสื่อทางเลือกชายแดนใต้ คือสัญลักษณ์การแสดงออกถึงการทำงานร่วมกันของเครือข่ายภาคประชาชนในพื้นที่ ที่มีเป้าหมายสร้างพลังการต่อรองกับผู้ใช้ความรุนแรงทุกฝ่าย และใช้สื่อเป็นเครื่องมือในการเคลื่อนไหวประเด็นทางสังคม ให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มศักยภาพในกระบวนการสื่อสารสาธารณะ 10 ปีของความรุนแรง และครบรอบ1 ปีของการริเริ่มกระบวนการสันติภาพ สื่อทางเลือกชายแดนใต้ ถือโอกาสนี้ปักหมุดหมายหนุนเสริมบทบาทเครือข่ายสื่อภาคประชาสังคม ในการเสริมสร้างกระบวนการสันติภาพให้เข้มแข็ง และสามารถเดินต่อไปอย่างมั่นคง เป็นสื่อกลางสันติภาพ เพื่อสื่อสารให้สังคมไทยและนานาชาติได้รับรู้เรื่องราวจากพื้นที่ มหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปาตานีนะครับ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การทำงานของสื่อกระแสหลักและสื่อทางเลือกกับการทำงานในรอบ 10 ปีสถานการณ์ความรุนแรง 1 ปีกับการเจรจาสันติภาพ ในงานยังเปิดพื้นที่ให้เครือข่ายสื่อภาคประชาสังคมทุกองค์กรเครือข่ายได้นำเสนอการทำงานระยะที่ผ่านมาของตนเอง
วันนี้เราจะได้เห็นถึงความร่วมมือของเครือข่ายสื่อภาคประชาสังคม ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ ในการที่จะร่วมกำหนดอนาคตของพื้นที่เหล่านี้นะครับให้เกิดสันติภาพต่อไปนะครับในงานวันนี้มีอะไรบ้างบรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ซุ้มหนึ่งครับเป็นกลุ่มต้มยำมีบทบาทอย่างไรบ้างครับในการที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ
กลุ่มต้มยำเป็นกลุ่มเยาวชนเล็กๆกลุ่มหนึ่งของพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับ เรารวมตัวกันขึ้นเพื่อที่จะ สื่อสารในสิ่งที่เด็กอยากรู้อยากได้แล้วก็เด็กอยากทำเองตั้งแต่แรกๆ ทีนี้สิ่งที่เราทำมาช่วงแรกๆก็จะเป็นเรื่องของค่ายเยาวชน แต่ว่าเราจะเน้นไปเรื่องของการสร้างสันติภาพในพื้นที่เราจะสอนเด็กว่าสันติวิธีเนี่ยสำหรับเด็กเนี่ยทำยังไงได้บ้าง แล้วก็ถัดมาทีหลังที่เราทำก็คือเราจะชอบทำละครทำด้านสื่อละครครับไม่ว่าจะเป็นละครเร่แล้วก็ละครเวที ละครเร่อันหนึ่งที่เราทำเรื่องของละครเร่เกี่ยวกับความพิการ เรามารู้จักความพิการ บางทีเรามีแขนมีขาครบ เราอาจจะเป็นคนพิการก็ได้เราเรียกว่าพิการใจ นะครับแต่บางคนอาจจะพิการกายแต่ว่าบางคนพิการกายก็จริงแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พิการใจอันนั้นก็น่าสนใจอีกอันนึงครับเป็นงานใหญ่สำหรับเราอันนึงก็คือละครเวทีครับสิ่งที่เราทำก็คือละครเวทีเพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างศาสนิกในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เนื่องจากเรามองว่าบางทีเนี่ย ถึงเราจะอยู่3จังหวัดเราได้อยู่3จังหวัดเนาะถึงเราจะอยู่3จังหวัดก็จริงบางทีเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเพื่อนที่เป็นไทยพุทธอยู่เล่นกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
ครับ
บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องตักบาตรหรือบางทีเพื่อนก็ไม่รู้ว่าทำไมเราโดนหมาไม่ได้แล้วทำไมจะต้องแบบคนที่นับถือเชื้อสายจีนจะต้องไหว้บรรพบุรุษอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเราสามารถสื่อสารได้ว่าสิ่งที่แต่ละคนเป็นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงแล้วเกิดความเข้าใจกันเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่จะทำให้เกิดสันติภาพในสังคมได้ครับ
ค่ะก็มาจากโรงเรียนอัครศาสตร์วิทยานะคะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสค่ะ
และละครของน้องนี่เป็นละครแนวไหนครับหรือว่าเป็นลักษณะการแสดงยังไงฮะ
ของเรานะคะก็จะเป็นหนังสั้นนะคะก็ สไตล์ของเราก็คือเราพยายามให้สังคมภายนอกนะคะมอง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรา ให้มองให้ลึกเข้าไปนะคะนอกจากปัญหาความเลวร้ายนะคะ
ครับ ครับ
อยากให้ทุกคนได้มองว่า3จังหวัดชายแดนของเราก็มีดีอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับใช่แล้วล่ะครับแล้วก็ถามนิดเดียวครับไม่ทราบว่าผลงานของเราเนี่ยเราสามารถคิดว่าเราสามารถช่วยเหลือกระบวนการสันติภาพให้เกิดขึ้นในพื้นที่เราได้หรือเปล่าหรือยังไงฮะ
ก็พอจะช่วยได้นะคะอย่างน้อยคนนอกพื้นที่เขาจะได้รู้ว่าเยาวชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราก็ ใช้สื่อนะคะในการสื่อให้คนภายนอกได้รู้ว่า3จังหวัดของเราไม่ได้เลวร้ายค่ะ
จะเป็นกลุ่มเครือข่ายช่างภาพที่ทำงานร่วมกันมาแล้วก็หลายปีแล้ว ที่ผ่านมาเราก็จะใช้วิธีการชักชวนระดมเราใช้คำว่าระดมภาพ
ครับ
ก็คือประกาศไปในทางเครือข่ายแล้วก็มีโจทย์มีธีมบ้างแต่ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นโจทย์กว้างๆอย่างครั้งนี้ก็จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับเรื่อง10 ปีไฟใต้
อืม
100 ภาพแห่งการเปลี่ยนแปลงก็คือว่า มันมีภาพอะไรที่มันสะท้อนนัยยะของความเปลี่ยนแปลงไปบ้างอยู่บ้าง
ครับ
อาจจะเป็นในแง่ของการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกหรือเชิงลบซึ่งเดี๋ยวลองดูภาพอีกทีมันก็จะมีหลากหลายแง่มุม
ครับ
รวมไปถึงภาพที่ อาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเพราะว่าบางภาพมันอาจจะ อย่างเช่นมีส่วนใหญ่ ชุดนี้จะมีส่งภาพเด็กกันเยอะเพราะว่าช่วงที่เราระดมภาพเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ เศร้าใจอยู่เกี่ยวกับการกระทำความรุนแรงต่อเด็กในพื้นที่เนี่ยครับก็มีคนส่งภาพที่เป็นประเด็นเด็ก
ครับตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่ห้องข่าวสันติภาพชายแดนใต้นะครับสถานีปาเต๊ะทีวีเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษานะครับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีในแต่ละคณะไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาการสื่อสารนะครับคณะรัฐศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์ที่ร่วมกันนะครับในการสร้างสรรค์สื่ออีกด้านหนึ่งที่จะให้คุณผู้ชมและก็น้องๆนักศึกษาเองได้รับชมซึ่งถือว่าน้องๆเหล่านี้นะครับมีความคิดนะครับมีความชอบในเรื่องของประเด็นสันติภาพด้วยนะครับวันนี้ก็เห็นถึงบรรยากาศการทำงานของน้องๆครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของผู้กำกับนะครับช่างภาพตากล้องนะครับคนดูแลเรื่องของเสียงเรื่องของไฟและก็ที่สำคัญผู้ดำเนินรายการ2คนนะครับน้องๆนักศึกษาก็เป็นพิธีกรที่จะดำเนินรายการของปาเต๊ะทีวีในช่วงต่างๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าอีกบรรยากาศหนึ่งของงานมหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ปัตตานีนะครับ
ค่ะก็กลุ่มนักศึกษาของเรานี่นะคะก็จะมีเป็นการทำรายการทีวีที่ชื่อว่ารายการปาเต้ทีวีนะคะซึ่งเป็นเสมือนว่ามีทั้งห้องข่าวสันติภาพมีการนำสารคดีเกี่ยวกับพหุวัฒนธรรมหรือว่าที่เกี่ยวข้องกับในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมาเปิดค่ะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยัง จะมีเป็นรายการต่างๆที่นักศึกษาเคยทำไว้เป็นผลงานต่างๆที่มันจะเชื่อมโยงเกี่ยวข้องถึงกระบวนการสันติภาพด้วยค่ะก็นอกจากนี้นะคะก็จะมี นักศึกษาทั้งจากคณะรัฐศาสตร์คณะวิทยาการสื่อสารแล้วก็นักศึกษาที่สนใจก็จะมาร่วมการทำรายการของเราด้วยนะคะ
ครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่านี่คือกลุ่มนักศึกษาครับในงานของมหกรรมวันสื่อสันติภาพชายแดนใต้ที่ร่วมมือกันสร้างสรรค์สื่ออีกทางหนึ่งให้กับทุกท่านได้รับชมและก็ผลงานที่เป็นที่น่าสนใจของน้องๆนักศึกษาในมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีครับ
ครับทั้งหมดนั้นก็คือเรื่องราวของสื่อชายแดนใต้ที่ทำงานในพื้นที่ความขัดแย้งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ในห้วง 10 ปีสถานการณ์ความรุนแรง 1 ปีกับการเจรจาสันติภาพและทั้งหมดนั้นก็คือดีสลาตันณแดนใต้พื้นที่สื่อสารจากปากใต้ครับหากคุณผู้ชมท่านใดมีข้อเสนอแนะหรือติชมรายการก็สามารถติดต่อเรามาได้หลายช่องทางด้วยกันนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ